สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มาพ้อกับน้ำก้อยอีกแล้วจ้ามื้อนี้พากันออกมาย่างออกกำลังกายเนาะหลังจากเทศกาลคริสต์มาสกิน มีแต่กินกับกินก็มื้อนี้ก็เลยพากันออกมาย่างจ้ะออกมาย่าง ออกมาย่างธรรมชาติอยู่ตรงข้างหน้านี่เป็นร้านอาหารเป็นเรือนโรงแรมนะจ้ะหม้องให้คนมาพักเนาะแต่ว่าตอนนี้เขารกเขาปิด ปิดไอ้เทศกาลคริสต์มาสเนาะก็เลยพามาเบิ่งวิวสวยๆบรรยากาศดีๆนะ ทำน้ำไหลมาไหลมาจากทางนั้นเนาะสวยๆต้นไม้ใหญ่ๆย่างฝุ่นฝรั่งหน่อยก็พอไปนู่นละย่างเล่นออกกำลังกายนำกันจ้ะทุกคนพากันหยุด อืม บรรยากาศสวยๆ
Bom, du ser der, det er noget, vi har lavet, men jeg mener faktisk, der går natur deroppe fra og så nedad.
เนี่ย อ๋อ
Men de der bom, der er der, det er nogen, vi har lavet.
หม้องนี้อั่นหม้องนี้เป็นหม้องอั่นคนเขาเฮ็ดนะจ้ะแต่ว่าหม้องหลังที่มันไหลลงมาจากเขาตรงนั้นน่ะ มันเป็นของธรรมชาติเนาะแล้วตรงนี้คนช่วยเฮ็ดให้มันเป็นน้ำตกน้อยน้อยลงมา ตรงนั้นเป็นอั่นกรงอั่นกักน้ำเป็นอั่นประตูน้ำ <laughs> เนี่ยแต่มันก็ไหลลงไปทางนั้นจ้ะสิย่างพาอ้อมไปเบิ่งทางหลังของไอ้ร้านอาหารเนาะยังประดับต้นคริสต์มาสอยู่เลย เดินไปจ้ะเป็นมีเฮ็ดเป็นสระน้ำไว้นำเนาะย่างจ้ะบรรยากาศด้านหลังเนาะสวยๆฝรั่งน้อย คนมาย่างหลายจ้ะฝั่งทางนู้นก็มีคนย่างบรรยากาศสวยๆจ้ะย่างเล่นกันเขาเฮ็ดบ้านบ้านไว้ให้นกให้เป็ดนำเนาะจ้ะบรรยากาศ Jeg har set noget i fuglen. Er der fik og hej?
Mor, se, det der, det er Titanic, der synker.
Ja. จ้ะทางที่ย่างพามาเมื่อกี้นี่เนาะเสือพาย่างอ้อมไปเบิ่งทางนั้นเนาะเดินเดิน พี่กับน้อง แบกกันจึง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  ย่างย่าง นกก็บ่มีจ้ะนกเป็ดน้ำก็บ่มี ถ้ามาหน้าร้อนนี่นกนกหลาย ย่างย่าง ปีนี้เดนมาร์กบ่ค่อยมีหิมะเลย มาอยู่ มาอยู่หว่างช่วงเดือนนั้นพฤศจิกาว่างหั้นที่ผ่านมาเนาะ แต่ว่า มา สองสามมื้อหมดล่ะ ปกติเดือนธันวานี่จะมีแล้ว แต่ว่า ปีนี้ อากาศยังอุ่นจ้ะ อุ่นนี่หมายถึง อากาศบ่ติดลบเนาะ บ่มีหิมะ มื้อนี้ก็เก้าองศาสิบองศา ปกติจะศูนย์ปกติปกติจะศูนย์องศาติดลบแล้วเนาะหนาวแล้วเนาะ
Sidder jeg oppe ved træet der, hvor jeg helt på endnu.
แต่ว่าปีนี้
Ja, her igen.
อากาศยังอุ่นอยู่เลย Skal passe på, ikke?
Ikke mere frem, Jakob. Jakob.
Er det, det kommer fra natur, den der, eller hvad? Hvad skat? Det vandet kommer fra natur.
Det kommer fra bakkerne af. Det er grundvand, kilde eller grundvand, som der
จ้ะทุก คนใน ในวัน
sammen.
น้ำนี่ไหลมาจากไอ้น้ำธรรมชาติเนาะฝนตกมาจากไหลมาจากไอ้เขาแน่ ไหลลงมา ตรงนี้
Lidt mere.
นะ
Prøv at
Ja. Det kan fisker her igen.
Prøv det her.
Hov, der er to. Et par, men nu kan du godt se, at de har siddet og holdt øje med os.
นะ จ้ะทุก คน
Og lige nu, der ved de ikke rigtigt, hvad det er, de skal gøre, fordi nu forstyrrer vi dem.
นกกะ นกกระสา
Tre.
Der er to. Jeg tror kun, der er to, er det ikke?
Nej, tre. Tre nu.
ฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว
Se mig, Jakob, jeg skal hoppe over det her.
จ้ะทุกคน
Og kommer det sgu. Kan du se den?
น้ำน้ำไหลมาจากเขา
Små bølger.
Ja, der, se der bølge der.
Skum!
Ja, จ้ะไหลไปตรงนั้น อันนี้ไหลไปตรงที่อั่นเมือง ตอนต้นคลิปเนาะ
Der er myg her.
ตอนต้นคลิป
Gå dernede.
Jeg gider ikke. Hey, jeg gider ikke.
ธรรมชาติ สดชื่น ตรงนั้นเป็นเขาน้อยๆ จ้ะไหลมาตรงนี้เนาะ
Alt det vand der, det ryger her.
จ้ะ
Så ryger det ned her. Så den vej der.
จ้าทุกคนคลิปนี้ก็ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้เนาะจ้าเพราะว่าจะพากันย่างกลับไปหารถแล้วพาย่างชมอ้อมแล้วเนาะ จ้ะ อ้อมแล้ว ย่างจะออกไปหารถ จ้าก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพาเลาะพาเที่ยวใหม่จ้าบ๊ายบาย